ตุ้มตามแล้วก็คณะกรรมการท่านผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่นะที่รวบรวมนะฮะเป็นค่าจ่ายใช้จ่ายในการนำทวีชัยมาฉายในค่ำคืนนี้นะฮะต้องขอกล่าวขอบคุณเป็นอย่างมากช่วงต่อไปก็มีความสุขกับการชมภาพยนตร์ทวีชัยโปรโมชั่นกันแล้วกันนะฮะ
วันนี้พวกทำร้านใหม่นะ ก็ขอให้อากงนะช่วยกิจการของร้านเราเจริญรุ่งเรือง ปังปังปังเลยนะอากง
ชมบรรยากาศหน้าหักนะทำการฉายไปเรื่องที่สองในค่ำคืนนี้นะดูตัวอย่างกันก่อน ว่าน่าติดตามชมขนาดไหนนะเป็นเรื่องที่สอง
คนโถงเมียดอกทองเมียกูไม่ได้ดอกทอง นี่เขานี่ชอบบีบเข้าหากันพุ่งเหลาชาย เลย
และคนไอ้เต้า คนไอ้เอาเป็นเรื่องเต้
แล้วมึงโมโหว่าพ่อผู้สาวมึงน่ะเป็นประธานาธิบดี
ใครสิไปหู้
แต่ถ้าเกิดน้องไม่คืนของมาให้พี่อะนะ ไม่รู้นะว่าจะมีลมหายใจอยู่หรือเปล่านะฆ่าไปเลยแค่นี้นะ
ไอ้ผู้ช่วยแพ้เมียมึงหัวใจจะวายอีกแล้ว
ครับเองมึงเชื่อกูดิ
โอ้ยมันบอกแม่เวลาเต้นรับโทรศัพท์ซะก่อนเว้ย หน้าหักนี่ไม่ธรรมดาเลย
ชมตัวอย่างกันก่อนบริการหน้าหัก
ชอบ
ในเรื่องที่สองในค่ำคืนนี้นะฮะ
ตัวเองเหรอ เรื่องเดือดร้อนไม่ช่วย
เดี๋ยวพอลงหนังเรื่องเราจะลดระบบเสียงให้เพื่ออรรถรสในการชมภาพยนตร์
นะ
เอาผู้ใหญ่กิจนะช่วยปิดทางนะฮะทางทิศใต้นะประตูทางทิศใต้ไม่ต้องให้รถเข้ามาอีกแล้วนะฮะไม่มีทางเข้าไม่มีที่จอดไม่มีที่นั่งแล้ว ผู้ใหญ่เขียวฝั่งทิศตะวันตกนะปิดประตูวัดด้วยไม่ต้องให้เข้าแล้วนะฮะ ผู้ชมเต็มลานวัดหมดแล้ว
ครับ อะไรนะ
แยกกัน ฮะแยกกัน หูเป็นไรวะเนี่ย
ใครไปฟังรู้พูดในลำคอเหมือนคนลิ้นไก่สั้นแยกกันแยกกันโอ้ตายแล้ว
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกมึงเปิดงานวัดเปล่าวะ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู บรรยากาศ พี่น้อง นั่งดู หนังนะครับ
พ่อหนูช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อย
มี54เปล่า
ไม่มี มี55
เอา56แล้วกัน
มี57
ตอนนี้หนังจะเริ่มฉายแล้วครับ
โอ้ยสัตว์นี่มึงคนตีนกูเหรอ
พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ
โอ้โหลุง30 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
เคารพในหลวงองค์ปัจจุบันนะขอเรียนเชิญครับ ครับก่อนอื่นนะต้องกราบนมัสการพระพุทธเจ้าวัดปราสาทสูงนะฮะที่ให้สถานที่กับทวีชัยโปรโมชั่นที่มาทำการฉายนะครับคืนนี้แล้วต้องกราบขอบคุณนะท่านเจ้าภาพนะทุกภาคส่วนที่ให้โอกาสกับทวีชัยโปรโมชั่นและก็ต้องกราบขอบพระคุณนะ FC นะมิตรรักแฟนภาพยนตร์ของทวีชัยที่ติดตามทั้งการชมและการไลฟ์สดของทวีชัยตลอดมานะครับต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะครับลำดับต่อไปนะขอให้ท่านมีความสุขกับการชมภาพยนตร์จากทวีชัยโปรโมชั่นนะ ชมภาพยนตร์เรื่องแรกเลยนะสนุกครื้นเครงนะตลกขบขัน สงกรานต์สถานโลกันขอบคุณมากครับ
วันนี้มวยคู่แรกนะครับ อาการทำท่าจะแย่เหมือนกันนะครับแต่ก็เหนื่อยแล้วทีเดียวแต่ว่ายังไม่หมดยกซัดกันต่อเลยนะครับ
จี้เลยจี้เลย
พวกมึงเหรอ
ครับสำหรับ มาฉายที่บ้านเพชร คนดูเยอะนะครับก็เยอะพอสมควรนะครับ คนดูใช้ได้นะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในการนั่งดูหนังนะครับ
ยกสุดท้ายนะครับฝ่ายแดงแสนชัยพยัคฆ์พาพลังรอยน้ำเงินจอแจจงจ้องหอยนะครับวาเลนไทน์โอ้โหคุณซัดกันมาจนกระทั่งมาถึงยกสุดท้าย เอา
บรรยากาศข้างหลังจอนะครับ ถ่ายเพื่อนๆได้ดู ครับผมว่าท่านผู้ชม นั่งดู ตอนนี้ก็หนังเรื่องเริ่มฉายแล้วนะ
โอ้ย
ก็ต้องไอ้แบบเกียร์ที่ไปโน่
ไอ้ควายมันปวดท้องเยี่ยว
หยอกหยอกแหมรู้อย่าให้หายเครียดเออ มาก็ไม่ได้พาพอไอ้กากนี่พาละกู
อุ้มดีๆเฮ้ย
พ่อจะเอาปืนไปทำอะไรอ่ะ
ยิงปลามันไอ้สัตว์
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยตอนนั้นไปดูดิ
กูปวดเหี่ยว
บอกเลยก็หยอกหลงหลงหลง
พูดชัดๆหน่อยฟังไม่รู้เรื่อง
พ่อตั้งใจฟังเนี่ย
มึงตั้งใจพูดเลยสิ
เนี่ยเสียงได้ทุกคำ
ไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูด
คือบอกว่า เรามีนักมวยมาเป็นตัวแทนเราพ่อจ๋า
แล้วใครอ่ะ
มาแม่กูว่ามึงค่ะผมเนี่ยนะ ผมเนี่ยนักมวย จะให้ผมเป็นนักมวยผมตายเลย หัวแดง
นี่ก็ไม่เป็นไอ้นั่นก็เป็นไม่ได้ แล้วใครจะเป็นแล้ววะ
ของเองครับ
ไอ้สงกรานต์ โอ้ยสัตว์เอ้ย ใครเนี่ย ผมลูกพ่ออีกคนหนึ่งครับ
มึงอย่าเรียกกูว่าพ่อ กูอายเขา
จะเป็นคนกู้ชื่อให้ค่ายสัตว์วาเลนไทน์ หัวใจดวงน้อย ต่อหน้าพระองค์นี้ครับ สุดยอดเลย
อะไรวะ
นี่ไอ้แก่ค่อยพากันล่องเลย พวกเกี่ยวเราจะมาแล้วแมววะเนี่ย ไอ้แก่ไม่รู้อะ แมวค่ำเลยเขาหากันให้ทั่ว การลูกพ่อ ครับพ่อ
คำพูดเองกินใจพ่อมาก ขอถามสักคำเถอะว่า มึงรักพ่อไหม
รักครับ เป็นไปได้ เอาไปลูก เฮ้ย พ่อ ให้ผมมาทำไมอ่ะ
ไปตายเถอะไอ้